อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะเข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาครับลูกพี่ครับ สวัสดีช่วงเช้าๆที่เก่าที่เดิมกับกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วโต๊ะทำงานเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความสุขนะฮะลูกพี่ครับโอ้โหวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่13ใช่ไหม น่าจะประมาณ13นะพี่13เดือนมกราคมปี2567ขอให้ บางคนก็หยุดงานแล้วนะฮะเป็นวันหยุดพักผ่อนแล้ววันเสาร์แล้ว ก็ขอให้มีความสุขกับวันพักผ่อนนะครับคนที่ทำงานต่อก็เป็นกำลังใจให้คนใช้แรงงานทุกๆท่านนะฮะอ่ะมาชมเหรียญเสมา106ปีหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับลูกพี่ครับมีอยู่2เหรียญนะฮะผมเล่นไปเหลือแค่2เหรียญแล้ว อ่ะ และก็เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ลูกค้าติดต่อไม่ได้ไม่ติดต่อกลับมาครับลูกพี่ครับพูดง่ายๆก็โยนกันลงทะเลนะลูกพี่ เหลือ2เหรียญไปรับชมความสวยความงามด้านในนะฮะเดี๋ยวให้ชม2เหรียญพร้อมกันเลยนะครับไปยาวๆเลยคลิปนี้ 7-8 นาทีก็ว่ากันไปเป็น10 นาทีก็ว่ากันไปครับลูกพี่ครับอ่ะ อัดจืบโอ้โหนี่คือรายการอันปาก้าลงยาจีวรครับลูกพี่ครับเนื้ออันปาก้าลงยาจีวรต่อ9รอบ เสมา106ปีนะลูกพี่นะ นี่คือเหรียญเสมา106ปีนะครับเดี๋ยวขอ หาที่ตัดก่อนนะฮะ ให้ชมสวยๆไปเลยใจเย็นๆใจร่มๆวันนี้มาไม่รีบ ไม่ใช่อะไรหรอก เพิ่งตื่นลูกพี่เพิ่งตื่นสายนะฮะวันนี้โอ้โห นาฬิกาทรยศ นาฬิกาปลุกแต่ไม่ยอมตื่นนะฮะแน่ไปโทษนาฬิกาอีกไอ้วัยรุ่นผ้าใหม่ นี่นะฮะ ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจจมูกร้อยๆนะฮะ ต่อ9รอบเนื้ออันปาก้าลงยาจีวรช่ำๆลงยาไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนต่อ9รอบและเลขโค้ด run number 129ครับลูกพี่ครับเอ้ย เลขโค้ด run number 12เป็นเลขเรียงได้นะ1212ใครวันเกิดวันที่12เลขวันเกิดใครนะครับ รีบเก็บด่วนๆเลย12รวมกันเป็น3โอ้โห ลูกพี่ครับ แม่ทัพกับรองแม่ทัพอยู่ด้วยกันอะไรจะเกิดขึ้นลูกพี่ครับ เนื้ออันปาก้าตอกอันปาก้าชัดเจนนะฮะตอกออ่างชัดเจนดูขอบนะครับ ดูนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ดูนะฮะวนเป็นก้นหอยรอบขอบเลยนะฮะประกันแท้ให้นะครับประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือทีมงานของวัยรุ่นผ้าใหม่นะครับลูกพี่ครับ นี่นะฮะ นี่สวยสดงดงามอารามแท้แลตะลึงลูกพี่ครับโอ้โหแสงและเงาน่าจะ แสงมืดๆหน่อยนะลูกพี่นะ ไม่ได้ชาร์จแบต ไฟนะครับโอ้โหพี่ จมูก ร้อยลงยาไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนเอาการันตีว่าสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ อ่ะไปรับชมความสวยของงามเหรียญต่อไปนะครับ รายการที่11อันปาก้าลงยาจีวรต่อ9รอบนะลูกพี่นะ เสมา106ปีนะครับ เหลือแค่2เหรียญแล้วใครด่วนๆอยากจะเก็บรีบโทรหาผมได้เลยนะครับ0614301993อ้าวเหรียญที่2จัดไปลูกพี่ โอ้โห มองเผินๆเป็นเนื้อเงินแต่ไม่ใช่นะฮะนี่คือเนื้อชุบเงินนะฮะ เนี่ยนะครับลูกพี่ครับ อ้าวแกะไม่ออกทุกที่แป๊บนึงนะฮะ คลิปนี้ใจเย็นๆนะฮะใจร่มๆใจร่มๆตั้งใจจะมาใจร่มๆปกติวัยรุ่นผ้าใหม่มันใจร้อนนะ นี่นะฮะ เนื้อกระไหลเงินนะครับไม่แกะซีนก็แล้วกันนะฮะ ขอบแดงซุ้มน้ำเงินลงยาธงชาติลูกพี่ครับลงยาจีวรจมูกร้อยๆ โอ้โหลูกพี่ครับ ดูกระหนกด้านข้างคมๆนะฮะ ประกันแท้ให้นะครับ0614301993เล็บติดคมชัดลูกพี่ครับ นี่คือเนื้อกระไหลเงินนะฮะ ดูนะครับ ดูนะฮะลักษณะของเหรียญสังเกตไหมฮะขอบเหรียญเขาจะวนเป็นก้นหอยนะฮะ วนเป็นก้นหอยรอบๆเลยนะครับทุกเหรียญนะฮะทุกเหรียญวนเห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ ลงยาธงชาติสวยๆแหลมๆแบบนี้ อยากจะเก็บกันบ้างไหมฮะใครเร็วใครได้ใครช้าอดนะครับลูกพี่ครับนี่คือรายการหลุด จากลูกค้ามา แต่ก็ต้องขอพูดตรงๆว่า โอ้โหลูกค้าโยนกันแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะฮะลูกพี่ฮะ เหลือ2เหรียญนะฮะบอกเลยว่าหลวงปู่เรื่องเจ้าของนะฮะหลวงปู่เรื่องเจ้าของ ไม่ว่ากันนะฮะบางทีท่านอาจจะมีสาเหตุของท่านก็ได้ มองไป ใน ทางที่ดีก็แล้วกันนะครับขออนุญาตมองในแง่ดีๆก็แล้วกันนะฮะ บางทีท่านอาจจะมีเหตุผลของท่านอาจจะมีธุระก็ได้นะฮะ0614301993 1เหรียญเป็นอันปากก้าลงยาจีวรต่อ9รอบ แน่นอนสวยจริงพี่รายการนี้ และนี่คือกระไหลเงินนะฮะเนื้อชุบเงินลงยาธงชาติขอบแดง นะครับ สวยจริงพี่0614301993 2เหรียญอยากเก็บรายการไหนโทรมา หรือยกแพ็คคู่ไป แน่นอน เดี๋ยววัยรุ่นพระใหม่จัดให้ราคาเบาๆสวยๆขึ้นคอ เสมา106 ปีเหรียญสุดท้ายเลยนะฮะเสมาราชาแห่งเหรียญนะฮะ เสมา106 ปีนะครับ0614301993นี่คือ ของแท้ลูกพี่ของแท้ จัดให้จุ้งเช้ากับกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะพี่นะ0614301993เปิดกล้องวันที่13เดือน มกราคมปี2567นะครับความสวยๆงามๆแบบนี้เข้มขลังไปด้วยพุทธคุณแน่นๆเหรียญหลวงปู่มีหลายหลายเหรียญมีประสบการณ์และที่สำคัญคือไม่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมแล้วนะครับสิริอายุหลวงปู่ตอนนี้107 ปีสายใต้สายเขาอ้อเป็นที่รู้จักกันดีรีบเก็บนะฮะเหรียญดีพิธีใหญ่ไม่วันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายครับลูกพี่ครับตามหากันให้ควักคุณจะบอกว่าโอ้โห รู้งี้วัยรุ่นผ้าใหม่ น่าจะเชื่อไอ้วัยรุ่นผ้าใหม่ตั้งนานแล้วเก็บไว้ดีกว่าเอ้ยให้ลูกให้หลานเก็บไว้ไม่เสียหายมีคุณค่าทางจิตใจนะลูกพี่นะพุทธคุณแน่นๆนะครับลูกพี่ครับ เหรียญเสมา106 ปีหลวงปู่อิ่มเจ้าคุณอิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญาวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช ใครอยากเก็บรีบโทรมา0614301993ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ